Yo no sé de poesía, ni de filosofía.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาหุงข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวธรรมดาเนาะ มาดูกันว่านึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวธรรมดาเนี่ยจะทำได้ไหมนะคะ คือมีผู้ติดตามที่ Facebook นะเขาถามมาว่า ถ้าเกิดนึ่งในหม้อหุงข้าวธรรมดาเนี่ยจะสามารถทำได้เหมือนกับหม้อหุงข้าวที่ แบบนี้ไหม ปกติเนี่ย เราก็จะนึ่งใส่หม้อหุงข้าวตัวนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาลองกันดูค่ะว่าถ้าเรามาใส่ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไง ไปค่ะ เราก็จะมีข้าวนะคะ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวเรานำข้าวไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใส่น้ำแค่พอท่วมข้าวนะคะนะประมาณนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่ น้ำมันมะพร้าวค่ะอ่ะไปไหนละอ๋อนี่ บ้านเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวตัวนี้นะคะ ตัวนี้ข้าวครึ่งกิโลกับน้ำมันมะพร้าว1ช้อนชานะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไร น้ำมันมะพร้าวก็จะช่วยไม่ให้ข้าวเนี่ยเกาะกันเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็สุกไม่สม่ำเสมอเนาะ ไอตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะช่วยให้ข้าวเรานุ่มหอมแล้วก็ไม่ติดมือด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากหุงเสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็เอาไปเข้าหม้อได้เลยค่ะ หม้อไม่ค่อยสวยนะคะ ค้นออกมาเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ตอนสุกแล้วจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะ ดีดสุกแล้วนะคะ เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะข้างใน นี่ค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาคนกันดูค่ะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง นี่ ว้าว นี่เลยค่ะ เราจะทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะคะ คนก่อน ขอคนก่อนหนึ่งรอบนะคะ เราจะทิ้งไว้สัก10นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าอีก10นาทีจะเป็นยังไงนะคะ ปึ๊บ เราไปดูข้าวกันค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้10นาทีนะคะ ไปดูว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ ดูดีมากเลยนะคะ โอ้โหค่ะ โอเคเลยค่ะ ดีมากเลย ไม่ติดมือด้วยนะคะ นี่ นุ่มมากค่ะ หอมมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทิ้งไว้สัก3ชั่วโมงนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า3ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะ ปิดไว้ก่อนค่ะ มาค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ เรามาดูว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะ เปิดเลยค่ะ นี่ เรามาคนดูก่อนนะคะ ว้าว ทีแรกนี่เบลคิดว่ามันจะแบบติดมากเลยนะคะ ตอนที่มันยังร้อนเนี่ย ขอบหม้อนี่คือติดเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่พอปล่อยให้มันเย็นแล้วเนี่ย ก็คือมันจะลอกมาเป็นแผ่นเลยนะคะ ก็คือจะลอกมาแบบนี้เลย นี่ ก็คือลอกออกมาง่ายเลย ไม่ติดตูดหม้อเลยนะคะ ทีแรกคิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องการล้างเนาะ น่าจะล้างยากแหละ แต่เอาจริงๆไม่น่ายากนะคะ น่าจะง่ายด้วยซ้ำเนาะ แล้วก็ texture ของข้าวก็คือ ดีมากค่ะหม้อหุงข้าวแบบไหนก็ใช้ได้นะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะทำง่ายมากๆนะคะ สูตรนี้นุ่มแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเบลจะมาทำวิธีอุ่นข้าวแค่ 3 นาทีค่ะ ข้าวเหนียวของเราเนี่ยแหละว่าเราจะอุ่นยังไง ให้ได้ รสชาติความนุ่มความหอมเท่าเดิมนะคะ ไม่เละ จนกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้าวของเราเนี่ยมันมีความนิ่มอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราไปอุ่นซ้ำเนี่ยมันจะเละหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเบลจะมาทำลงค่ะ รอติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย